เข้ามาเข้ามา แม่ นี่มันแม่นผู้ใดนี่ มันคือบ่เว้าว่าจังได๋กูตบมันไหน นี่
หอ
วะคุณผู้สาว เดี๋ยวฉันจะร้องเพลงให้เจ้าฟังเด้อเพื่อเจ้าจะเว้านำกับข้อย ฉันเป็นกะเทยรักใครไม่เคย นอกใจ ว้าย ฮะ หัวเนาครับเออหัวหน้าครับอันนั้นเปิ้นไปไสล่ะครับ ไปที่สอบที่สอบ มันคือกวนตีนกูว่ะ
คนบ่ยามมันก็เคยติอันนั้น
หลายวันผ่านไป ยังบ่มีสายคนใดที่สามารถเฮ็ดให้แตงอ่อนเว้านำได้
ใช้วิธีอะไรก็ไม่ได้ ข้อยละยอมแล้วแนวนี้
กูว่านะ บ่มีไผสามารถครอบครองมันได้ดอกไปไปบ่ต้องสนมัน หมดเท่านั้นแล้วบ่ผู้ชายหั่นน่ะ เหลือแต่คนเดียวครับหัวหน้า
มันอยู่ไสล่ะ
มันก็อยู่แถวดิน กวนตีนกูแล้ว ไอหยอกหยอกครับไอหยอกเฮือนมันอยู่หลังปราสาทพุ่นล่ะครับให้ข้อยไปหาเดี๋ยวนี้เลยบ่ครับ
ครับครับพอมึงหาติ กูชื่อจามีเด้อ กูบ่ได้ชื่อครับ เข้าใจแล้วบ่ เข้าใจแล้วก็ฟ้าวไป
บ่
ไปไปไป
อยู่ซื่อๆก็เมื่อยว่ะ คันมีผู้สาวมาหาคือสิคักดอก มันแม่นไผวะ โจรบ่จัก หรือว่าคุณผู้สาว เข้ามาเข้ามา ประตูบ่มีล็อก
อะอะโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่าโอ้ย
เจ้ามาหาข้อยมีเวียกอิหยังล่ะครับ โอ๊ะเจ็บคอ
ไคแน่ดอกกูมาทัน คันบ่ซั้นมึงตายแล้ว
ขอบใจเด้อที่เจ้ามาทัน อันนั้นสุสะ
มึงอยากได้ลูกพญาเป็นเมียบ่
ก็อยากแหล้วเนาะ โสดมาตั้งแต่สามสิบศตวรรษ ไผสิบ่อยากมีเมียเนาะ
ซั้นก็ไปโลดแหล้ว เหล้าตัวนี้มันคือแซ่บแท้วะ โอ้ยจั่งแม่นอยากกิน กูทนบ่ไหวกูต้องกิน
เมื่อกินเสร็จแล้ว พวกเขาทั้งสองก็ได้ไปที่เฮือนพญาตัวนั้น
ฮะ
ปาดคุณผู้สาว
มึงสิใช้วิธีอิหยังฮะ
เดี๋ยวอ้ายสิเล่านิทานให้น้องฟัง
แต่กี้แต่ก่อนน่ะ
ฮะ
ยังมีนกสองผัวเมียและมีลูกอยู่สามคนฮะ พวกเขาทั้งสองได้ใช้ชีวิตแบบหากิน แบบสบายบาย
What the fuck
แต่มีมื้อหนึ่งน่ะ ไฟไหม้นา
ฮะ
ฮะ พวกเขาทั้งสองต่างกันย้านกลัว เพราะลูกบ่ทันมีปีก พวกเขาทั้งสองได้คิดซอกหาวิธี ท่านผัวเลยถามเมียว่า เจ้าสิหนีบ่ และท่านเมียก็ตอบว่า
บ่ เจ้าเด้
เออ ข้อยก็สิบ่หนีคือกัน เมื่อไฟมาฮอดแล้ว นกตัวเมียก็ได้แล่นหนีไป แบบบ่สนใจไผ
บ้านกตัวผัวติสิหนีก่อนน่ะ
ฮะ ในที่สุดท่านเมียก็ได้เว้านำกับผู้ชายแล้ว
เฮ้ย บักเฒ่า มึงสิเอ็กอิหยังแนวนั้น บ้า จักหน่อยกูใส่มึงได
ตุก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 บ่สายบ่
ตุกตุกตุกไผวะโทรมา
ตุกตุกบ่สายบ่
สบายดีหัวหน้า ตีกลองด่วน ด่วนด่วน เอ้า คือตีกลองล่ะครับ ก็ยังว่าแตงอ่อนเว้ากับผู้ชายแล้ว
ฮะ
มึงเว้าตอนใดวะ
กูก็เว้าเวิงยา
โอ้ ไม่จริงนะ น้องแตงอ่อน ตีมัน
อ้ายอ้ายอ้าย
จากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็ได้เกียมเข้าพิธีแต่งดอง สีสีมื้อนี้มื้อมื้อสันวันดี
อ้ายมักน้องเด้อ
อุ๊ย ลูกข้อยเขิน ลูกข้อยก็เขินคือกัน
อ๋อ นี่ดอกไม้ ถึงว่าอ้ายสิให้แต่ดอกไม้ แต่ถ้าน้องรับไป หัวใจอ้ายก็มีแค่คุณ
ฮะ
ฮะ
ฮึบ
สิบปีผ่านไป
โอ้ยลูก โอ้ยลูก อย่าไห้อย่าไห้ จักหน่อยมันอันตราย
ฮะ อือ แม่นความพ่อเจ้าเว้า อยากได้หยังลูกก็บอกพ่อโลด
เออนะ คันอยากได้หยังลูกก็บอกพ่อมาโลด พ่อสิซื้อให้ดอก
พ่อครับ ลูกอยากได้ผัว
ฮะ
ฮะ โอ้ไม่ ผู้หญิงคนนี้เป็นสายพันธุ์ของเจ้า
มันได้สายพันธุ์กูมาเต็มเต็ม ถ้ามันเป็นเช่นนั้น คงปล่อยให้นางอันนี้เอาผัว เพื่อลดผ่อนความเป็นอันตรายทางหัวใจ
ป๊าด ให้ลูกเอาผัว แต่บ่ส่งลูกไปเรียน โอ้ แย่แล้วแนวนี้
ฮะ
ถึงว่าสิแย่ แต่ก็ยังมีท่านผู้ชมที่ให้กำลังใจ
สำหรับเรื่องนี้ก็จบเท่านี้แหละครับ
อ้าว คือจบไวแท้
โปรดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานกับผมด้วยนะครับ